ดาวร้ายคนตัวใหญ่ๆนะครับที่ยืนอยู่หลังคุณอรัญญานามวงศ์ถือปืน เอ็ม สิบหก นั่นแหละครับชื่อว่าโจ๊กท่าฉลอม ก็เป็นดาวร้ายอีกคนนะครับที่เล่นหนังมา นาน แต่ว่าเวลาค้นหาข้อมูลจากหนังสือดาราเก่าๆแล้วจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงดาวร้ายที่เป็นตัวประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณโจ๊กท่าฉลอมหรือว่าคนอื่นๆนะครับ นี่ใช้วิธีดูจากหนังนะครับเท่าที่จำได้นะครับว่าเขาเล่นเรื่องอะไรบ้างนะครับและท่านล่ะครับเคยเห็นดาราดาวร้ายคนนี้นะครับโจ๊กท่าฉลอมนะครับที่อยู่หลังคุณอรัญญานั่นแหละครับ เล่นหนังเรื่องอะไรบ้างนะครับ นี่ผมเจอจากเรื่อง สิงห์สลาตันนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับเรื่องนี้ครับแต่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั้น คุณโจ๊กท่าฉลอมเคยเป็นตัวประกอบเป็นดาวร้ายนะครับในหนังเรื่องอื่นบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ต้องช่วยกันค้นหาดูนะครับ ที่ชื่อว่าโจ๊กท่าฉลอมนั้นเพราะว่าเขาเป็นคนอยู่ที่ท่าฉลอมนะครับ แม้ว่าบางเรื่องนะครับจะออกเพียงแค่ฉากเดียวของหนังนะครับแต่ว่าความที่มีบุคลิกนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ก็เลยทำให้คนจำคุณโจ๊กท่าฉลอมได้ขนาดว่าบางเรื่องนะครับในใบปิดหนังก็ไม่มีการเขียนชื่อโจ๊กท่าฉลอมไว้นะครับ บางเรื่องในไตเติ้ลหนังก็ไม่ได้เขียนชื่อไว้เลยนะครับแต่คนก็จำนะครับว่านี่คือ คุณโจ๊กท่าฉลอมนะครับ เห็นไหมครับคุณใหญ่นะครับยืนใกล้คุณหมวยนั่นแหละครับ นี่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับหนังของสันติสุชาภาพยนตร์นะครับเรื่องสู้สั่งเมือง เรื่องนี้ฉากท้ายๆเรื่องนะครับจะชุมนุมดาวร้ายที่เป็นตัวประกอบนะครับทั้งที่มีชื่อแล้วก็ไม่มีชื่อนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับนี่เห็นคุณโจ๊กกับคุณพิภพผู้พิญโยนะครับวิ่งหนีรถนะครับ แล้วก็จะมีชาวรถสองแถวนะครับที่ ร่วมมือกันที่จะปราบอิทธิพลนะครับเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นตัวประกอบซึ่งไม่ค่อยจะทราบชื่อกันนะครับ และที่เห็นบางคนในฉากนี้นะครับเรียกว่าแทบไม่มีบทพูดนะครับเห็นคุณเป้าปรปักษ์นะครับคุณโดมสิงห์โมลีนะครับคุณฉัตรมงคลชัยนี่คุณโจ๊กท่าฉลอมนะครับ แล้วมาดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณโจ๊กถือดาบนะครับ ยืนคู่กับคุณ มานพอัศวเทพนะครับเรื่องนี้คุณโจ๊กท่าฉลอม เรียกว่าบทบาทค่อนข้างเด่นชัดนะครับ แม้ว่าจะไม่ค่อยพูดนะครับแต่ว่า ด้วยบทที่ได้รับก็คือเหมือนเป็นนักรบนะครับ จะต้องมีการเล่นคิวบูนะครับใช้ดาบยาวๆนี่แหละครับ ต่อสู้กับคุณสมบัติเมธานีซึ่งรับเป็น รับบทเป็น ขุนเดชนะครับ เดี๋ยวมาดูฉากคิวบูนะครับของคุณโจ๊กท่าฉลอม กับคุณสมบัติเมธานีนะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับคุณโจ๊กท่าฉลอมจะเล่นเป็นบทตลกๆแล้วนะครับ ใช้ความเรียกอะไรความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับแต่ว่ามาเป็นฉากตลกนะครับเขาเป็นคนเฝ้านางเอกของเรื่องนะครับคุณพรพันธ์เกษมสุ นี่จากเรื่องคุณแห่ท่านหอยนะครับ คุณรองขมูลคดีนะครับแล้วคุณเด๋อดอกสะเดานะครับอยู่สองคนทางขวานะครับ แล้วดูคุณโจ๊กนะครับ เห็นไหมครับ ตัวประกอบนี่ต้องเล่นได้หลากหลายนะครับไม่ใช่ว่าตัวประกอบดาวบูแล้วจะเล่นเป็นบูแบบตลกตลกไม่ได้นะครับ วันนี้ดูแล้วก็ลองนึกดูนะครับว่าเคยเห็นดาวร้ายที่เป็นตัวประกอบที่ชื่อว่า โจ๊กท่าฉลอมนะครับท่านนี้แหละครับ เล่นหนังเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็บอกกล่าวกันมานะครับ